สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม Yu Yu Hakusho นะครับ เกม แนวตั้ง อืมน่าจะภาษา จีนด้วยไหมนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม นะ ไปฮะนี่ ยูสุเกะเรานะฮะ ก็ อ่ะมาแล้วน่าจะเป็น RPG นะครับอ่ะตัวเอกเราครับผมนี่ สามารถเปลี่ยนได้นะหน้าจอหน้าจอ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ โอเคครับผมเราก็ ง่ายๆเลยคือเราเนี่ยอันนี้มันมีแนะนำนะปึ๊บกดตรงนี้ นะครับเนี่ยก็จะเป็นด่าน นะครับซึ่งก็ กดอะไรหรืออะไรไปได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามั่วกันดีกว่านะผมภาษาจีนนะ อ่านี่ครับผม กดตรงนี้ นะครับเพื่อที่จะ เดินดู quest นะครับผมแล้วก็มันจะให้เราไปทำภารกิจแล้วจริงเรากดตรงนี้ไปเลยก็ได้นะ มันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรนะเล่นตรงนี้คือน่าจะเข้าใจง่ายกว่า นะครับเนี่ยอันนี้เหมือนเป็นการ กด รับไออ่ารับ item ปะแกะนะครับผม ตัวเกมแนวไอดอลมันจะ มันจะมี item ให้อ่านี่มาละ หมัดอะไรสักอย่างหนึ่งไงยังไงนี่ นะครับตัวเกมมัน skip ได้นะด้านล่างนะไปดูแต่ว่าอย่าเพิ่งเลย ไปดูก่อน ดูก่อนว่า มันเล่นยังไงจริงๆก็ไม่ได้ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมก็คือมัน auto ให้เลย ไม่เราดาบพามิตินะฮะนี่มีโบตันมาสู้ด้วยนะครับ ไม้เท้า นี่เอาเป็นเฮลนี่ว่ะ อืม เอ้ย มาดิ นี่ โอ้มันตีแรงกันนะเนี่ยตอนนี้ มาดิครับปุ๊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 บอืมเรียบร้อย นี่ นะครับก็สามารถลุยต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ จนกว่าจะไม่ได้เราก็ไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นอัปเกรดตัวละครหรือไม่ก็ลุยด่านลุยคอนเทนต์อื่นอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะในบอกที่บอกว่ามีกด skip เพื่อความรวดเร็วครับเนี่ย เป็นไง นะครับอันไหนที่เกมมันคำนวณให้เรา ได้มันก็จะคำนวณเลยว่ายังไงเราก็จะชนะแต่ว่าถ้าล็อกล็อกแบบเนี้ย นะครับอันนี้ อาจจะมีสิทธิ์ชนะหรือแพ้หรือเปล่านะครับให้เราไปลุ้นเอานะครับผมก็ต้องลองดูนะ มาดิ เอ้ย มันฮีเอนี่ เพิ่งสังเกต เออ มีแค่คูณสองใช่ไหม โอเค มีแค่คูณสองนะ สปีดเกมนี้ นะครับ มา มาคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ปึ๊บ เราชนะนั่นเอง <laughs> นะครับ ก็มีให้ลุ้นอะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผม อ่ะ โอเค จบเรียบร้อยก็ นะครับ เนี่ยลุยด่านอื่นต่อไป ประมาณนี้นะครับผม นี่ นะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะลุยด่านสองอะไรสักอย่าง นะครับ ง่ายดีนะ อือหือ โอเคครับผม ตัวเกมก็ มีเราเล่นอย่างอื่นด้วยก็คืออันนี้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นพวกข่าวสารนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรแป๊บนึง น่าจะเป็นด่าน อ๋อ นี่เป็นเนื้อเรื่องนะ อ่า ส่วนเมื่อกี้จะเป็นด่านแบบ ด่านแบบว่าด่านไอดอลอะ นี่ ใช่ไหม เออ มาอะไรสักอย่างนี่เรา นะครับ ประมาณนั้น อันนี้เป็นด่านเนื้อเรื่องนะครับผม ส่วนตรงนี้มันจะเหมือนคล้ายๆแบบ เอาไว้ลุยด่านเก็บเวล นะครับ ประมาณนั้น ใช่ไหม เออ ใช่ นะครับ เนี่ย เห็นไหม มันจะมีด่าน ฉากๆไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้อุซุยวะเนี่ย จำไม่ได้นะครับผม โอเคครับผม ต่อมาก็จะเป็น อ่า อันนี้ อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นดันเจียน อันนี้นั่นเอง โอเค นะครับ รับของได้ ปึ๊บ มีอะไรอีกวะ นี่กดตรงนี้ ไปอัปเกรดตัวละครนู่นนั่นนี่นะครับผม ส่วนอันอื่นๆก็กดดูเอานะ มีในพวก ตลงตลาด ไม่ใช่ตลาดเขาเรียกอะไรนะ จัดอันดับเออนะฮะ อันนี้เป็นข้างล่างเป็นไอดอลนะ นะครับ อันอื่นๆล็อกอยู่ไปลองเล่นกันเองแล้วกันนะประมาณนี้ ชึบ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  เราก็กดจิ้มมั่วเหมือนกันเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะด้านล่างมีอะไรบ้างมีกระจกตรงนี้ครับผม ไว้ทำอะไรวะ หาอัปเกรดได้แล้ว นะฮะ แล้วก็นี้ อันนี้คืออัปเกรดตัวละครใช่ไหม ปึ๊บ นี่ อ่านะเป็นไง อันนี้อ่ะอันนี้ status อย่างเดียวเนาะ อันนี้ โอเค อ่ะอันนี้แค่อัพอัพดาวนะ ก็ต้องมีเศษให้ครบนิดนึง แล้วก็นี้ตัวละครทั้งหมดนะครับผมเนี่ย นี่นี่พ่อพระเอกใช่ไหมเนี่ยนี่ก็พระเอกนะร่างปีศาจ นะโคบาร่า ยู อาร์ นะครับผม เอ ยู อาร์ ตัวหลักๆมีมาหมดนะครับ ตามเนื้อเรื่องเลย อ่ะด้านซ้ายบน นะครับน่าจะเป็นพวกอีเวนต์ อ่าแต่อันนี้ก็มีเติมตังค์นะ <laughs> นะครับอ่ะอีเวนต์ อ่า แจกของแจกของแหละนะครับผมให้ดูคร่าวๆนะอันนี้คืออะไรเนี่ยอืม ฮะ โอเคเจอที่กาชาปองเกมนี้ครับผม อันนี้นะ อ่าอันที่สามจากด้านล่างนะผม ไปมาเปิดกาชาปองกันดีกว่า นะครับเกมนี้ เฮ้ยชืบอืมตัวปีศาจหรือเปล่าเนี่ย เป็นไง โอเคนี่มี เอส เอส อาร์ มาหนึ่งโตนะ ใครก็ไม่รู้นะตัวนี้ นะครับตอนนั้นก็กิ๊กกี้นะ อาร์ อาร์ เอส อาร์ นะ ประมาณนั้น นะครับผม ด้านซ้ายไปแล้วด้านขวาก็พวก กระเป๋าเราเนาะอืม นะเกิดวงจดวงจดหมายนะก็จะเรียนมารับ กันด้วยนะครับ ระบบเพื่อนนะครับเกมนี้ อืม อ่ะโอเค มีให้แอดเต็มที่ <laughs> นะครับ เนาะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นะในโปรไฟล์นะ setting นะครับ ก็ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็สามารถไปโหลดได้ที่ เดี๋ยวจะพยายามหา ลิงก์มา <laughs> โอเคครับผมไปละ